สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง woowuuchannel นะคะ วันนี้เรามาที่ออบหลวงเขาเรียกว่า อุทยานแห่งชาติ ถุงเงินให้เธอมาเที่ยวไม่ได้ให้เธอมานั่ง Stand up เอาเถียงด้วยเถียงด้วยวันนี้มา ให้เธอมาเที่ยวไม่ได้ให้เธอมานั่งป่ะ มาเร็ว อ้อโอ้ย ดูไทเกอร์สิ เอ้ย มึงอยากมึงนี่สองมาตรฐานนะไทเกอร์นี่เอาเอาเอารองเท้าตี ไทเกอร์ไม่ลงไปนะ ลงไม่ลงไปมานี่มานี่ ไทเกอร์ ไปขึ้นไป ทุกคนคะเห็นอุโมงค์ตรงนี้ไหมอุ้ยน่าไปอ่ะ เดี๋ยวกันนะ โอ้ my god ฮัลโหล อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องวู channel นะคะ เรามาที่อำเภอฮอดกันนะคะ เป็นอุทยานออบหลวง เดี๋ยวเราขึ้นไปบนสะพานไหม
สะพานปิด
เราเจอแมวโง่ๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน
มาเรามาทำสารคดี
อันนี้นะคะชื่อว่าแมว แมวโง่ แมวโง่ แมวแมวแมวโง่ แมวโง่ เป็นแมวที่ไม่ชอบไปไหน ไปไหนไม่เป็นด้วยตัวเอง
คืออะไร
อยากขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ไม่ได้เห็นไหมมันปิด ไม่เชื่อพาไปดู
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเป็นห้านาฬิกา แต่ว่า ห้ามเข้า ปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ดินแดนมนุษย์ก่อนก่อนก่อนประวัติศาสตร์ ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์อู้ ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ เนื่องจากได้รับความเสียหายจากพายุหมาเหล่าหมาเหล่าคืออะไรอ่ะ อยู่ระหว่างการซ่อม เร่งซ่อมแซมปรับปรุงแปลว่าเรามาผิดช่วงผิดเวลานั่นเองนะคะ ตรงนี้มี แผนที่ ว่าอบอมหลวงมีตรงไหนบ้าง ทั้งหมด เดี๋ยวเราจะไปให้ครบเนาะที่หนึ่งจุดเริ่มต้นเมื่อกี้เราซื้อบัตรตรงนี้ เอ๊ะ อ๋อเราอยู่นี่นี่ไง เราอยู่นี่แล้วเราต้องไปเส้นไหนอ่ะ
เราจะขึ้นสะพานสะพานนี่ไงแต่ขึ้นไม่ได้
อ๋อ เราต้องข้ามตรงนี้ ข้ามตรงนี้ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นสะพานนี้นะ เดี๋ยวเราไปถามเขากันนะคะ ว่ามันต้องไปทางไหน เสียดายอ่ะ ทุกคนดูข้างหลังสิ ได้ไปเนาะ
ใครเกินนี่คือทูสา热闹。
เราต้องมา อี พี ถัดไปนะคะ เพราะว่า อี พี นี้เราขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้นไป แล้วเราจ่ายเงิน ไม่ได้เข้าไป เซ็งอ่ะ ไป
不醉不罢休。东边我的美人，那些个河流，星光换几个秋，啊，不醉不罢休。东边我的美人，那西边黄河流。
กล้วยทอด กล้วยทอดแยกอมก๋อยนะคะ แล้วก็เราจะไปอมก๋อย แล้วก็ไปซื้อของข้างทาง Oh, hello, my friend. What are you doing? What are you eating? Hi, can you share me your food? โอ้ทุกคนกลิ่นรุนแรงมากเลยนะ เฮ้ย มีเพื่อนๆเยอะเลย ว้าวนี่ถ้ากล้องดีกว่านี้จะสวยมาก ว้าว如果亲爱的ไอ้ ให้เธอมองหน้าเราด้วยอ่ะ ไอ ฮัลโหล สวัสดีครับ What are you What do you eat?
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ ลืมไปว่าชีวิตเบาบางขนาดไหน ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าชีวิตโชคดีขนาดไหนที่ได้พบความรักดีๆของเธอ
ข้าวแกงแซ่
ปากบอกว่ารักแต่การกระทำไม่ตรงกับใจ